นี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับ เป็นที่มาดูช้างดูกระทิงตรงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของการ ส่องสัตว์ ออกมาเต็มเลยทั้งช้างทั้งกระทิงแต่จริงๆ เขาไม่ได้ออกมากินหญ้านะเขาออกมาดูเรา เหมือนเราดูเขาอะเขาก็หันมาดูเราวะ มึงมาทำไมกันวะเขาก็คงคิดว่าไอ้สองมนุษย์สองขาพวกนี้มายืนกันทุกวันตอนเย็นๆ จริงๆแล้วเรามาดูเขาแต่เขาอะมาดูเรา มันก็เป็นเรื่องตลกดีนะครับ อันนี้ ทีมมาวิสเปอร์เราวางแผนกันว่าเราออกจากกรุงเทพกันตั้งแต่เมื่อวันอังคารนะครับ เราจะมาอยู่ที่ป่าละอู2 วันเพื่อจะปล่อยช้างชื่อลิชชี่ แต่ด้วย เป็นเรื่องปกติของการทำสารคดี เราเลยต้องมาต่อกันที่กุยบุรีเพราะว่าต้องมาดูหมีที่ชื่อชักกุย เป็นปัญหาใหญ่ของทีมงานปัญหาใหญ่มากคือเกงในไม่มีกัน
No.
จุดนี้ โชคดีที่ว่ายังมีห้างสรรพสินค้ายักษ์ใหญ่ ที่เปิดอยู่ตามหัวเมืองเลยทำให้ทีมงานเรารอดจากเรื่องการไข่เหม็นได้
Okay.
เพราะไม่งั้นอาจจะไข่เน่าไปแล้ววันนี้เป็นวันพฤหัส จริงๆเราต้องกลับบ้านกันตั้งแต่วันพุธ อีบาสบอกมาต่อไหม ทุกคนก็กระอักกระอ่วน ทุกคนมีครอบครัวมีแฟน มันไม่มีมันไม่มีมันไม่มี มันก็เลย พวกมึงไม่มากันเหรอ แต่เราก็ ไม่ได้เห็นแก่เงิน อีกหนึ่งวันมันได้อีกหนึ่งคิวเว้ยแต่จริงๆแล้วไม่เราไม่ได้เห็นแก่เงินเรา อยากทำงานมากกว่า ขอบคุณครับกิฟ
อย่าลืมด้วยครับเก็บไข่
มาแล้วเก็บใครจะ